สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานมากินพาเที่ยวครับ นี่แหละครับ กินข้าวแลงมาเด้อครับ พี่น้องที่ติดตามคลิป มากินข้าวนำบ่าวเหนือกับสาวอีสานเด้อ นี่ครับ สูตรสาวอีสาน ผัดเผ็ดปลาดุกสมุนไพร ตามคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ใส่ไอ้ขิงใส่หยังเข้าไปนะครับ
ใส่ขิง ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด
กับไข่เจียวเหมือนเดิม
ไข่เจียวใส่มะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือส้มเนี่ยนะเนาะ ภาษาบ้านเฮานะเนาะ นี่ก็อร่อยนะ มันหวานส้ม จิ้มไข่ทอดกัน ฮ้อนแท้
แซ่บบ่ มะเขือเทศใหญ่มันแซ่บดีเนาะ
โอ้ เนี่ย ไม่ลดน้ำปลาว่าซั่น <laughs> มันได้กินน้ำพริกน้ำปลาวันนี้แหละ
เคี่ยวได้บ่
ได้ เดี๋ยวชิมให้พี่ดูสักคำก่อน
ปลาถ้าเขาต้มเอามันสิแซ่บกว่าทอดดิเนาะ ถ้าทอดมันแห้มโพด
หอมขิง หอมขิง อร่อย เนี่ย รสชาติมีเปลี่ยนแปลง ทำตอนไหนก็อร่อยตอนนั้นครับ บ่าวเหนือกับสาวอีสานแนะนำครับ ถ้าคนก็ชอบกินผัดเผ็ดนี่ลองทำดูเนาะ
ต้มเอา
ต้มเอาครับ อร่อยดี มันหวาน เนื้อมันหวานดี
มันสิแซ่บกว่าเฮาทอดเนาะ
อร่อย พริกเผ็ดได้ปะ อร่อย เวลาเขากินผัดเผ็ดปลาดุกแบบนี้นะ เขาจะขาดเครื่องเคียงมัน อย่าขาดเครื่องที่เขาผัดใส่น้ำนะ เวลาตักเข้าปากแบบนี้
ทั้งขิงทั้งข่า
เวลากัดใส่มันหอม มันแซ่บแซ่บ ใบมะกรูดก็หอม เข้าน้ำมัน อร่อย ฉู่ฉี่ปานก็อีกแบบหนึ่งบ่
อีกแบบนึง
อ๋อ
ต้องซื้อใส่เลย
แต่ก็วิธีทำก็ใกล้เคียงกันเลยละ
แต่ที่ว่าใกล้ฉู่ฉี่ปานใส่พริกแกง
โอ้
พริกแกงนี่
ที่ใส่กะทิน่ะ อะไร เป็นสาวอีสานบ่
โอ้ย
ผู้สาวอีสานจะออกกล้อง ใบมะกรูดสดเราไทยมาก็ได้กินแล้วครับ ถ้าหมดก็คือกินใบมะกรูดแห้ง แม่น ถ้ามีอีกเหรอ หัวกระชาย
กับเม็ดพริกไทยสดน่ะ มันแซ่บกว่านี้
ไปบ้านเรา
ก็มี
เพราะบ้านเรามันมีเครื่องครบเนาะ
แต่ถ้าบ้านเฮาน่ะใส่ไปเลย มีหยังก็ใส่ไปเลย
แม่นอยู่
ใส่ขมิ้นพร้อมก็ได้เนาะ
ขมิ้น
หั่นใส่ไปนำกันเลย เป็นสมุนไพร ไม่ต้องตำ
มันก็ส้มนี่ข้าวแกงให้นะ
เออ เสียเขาแกซื้อมาให้
มาให้ตะกี้นี่ สดร้อนๆ อยู่
ถ้าเขาทอดกับหัวจะไม่ได้กินยังอะ
ผมได้กินนะ แห้งกักได้ หอมดีเนาะ ใบกะเพราหมู่นี่ มันหอมได้กลิ่นนาน
โดนกินเทื่อนึงก็หอมอยู่ ใช่หอมคือใบผักกาดตู้ไทยบ้านเฮาสีม่วงๆ มันก็บ่หอมดอกเนาะ
อร่อย
ถ้าผู้ใดบ่กินปลาดุกก็ปลาช่อนก็ได้เนาะ ปลาช่อนผัดก็แซ่บเนาะ เปลี่ยนเป็นหมูเป็นเนื้อก็ได้เนาะ เป็นเป็ดเป็นไก่ก็ได้ ถ้าผู้ใดบ่กินปลาดุกนะ
อันนี้ต้องเป็นไก่หรือเป็ด
สำหรับคนที่เพิ่นบ่กินปลาดุกก็มี
เขากินหมด
นี่กินทุกอย่าง
กินอย่างเดียวปลาไหล แต่เรากินปลาไหล บ่าวเหนือก็เลยได้กิน เพราะว่ากินคนเดียวบ่อร่อย
ที่จริงรถไทยเพิ่นก็มีขายไปเนาะ ปลาไหลก็มี
พริกจ้ะ กินน้ำ
มะเขือเทศใหญ่ เถ้าแก่ก็เอามาให้กินเล่น จิ้มน้ำตาล จิ้มเกลือซั่น โอ้ย มากินเล่นที่ไหนแล้วเนาะ ที่บ้านเขาจิ้มน้ำตาลเนาะ
แม่น
แต่เฮาเอามาเฮ็ดให้กิน
กับข้าวจิ้มนี่วะ คือยังยาหอมมันเอาเนี่ย เอ้า อยู่ไต้หวันมันอยู่ไหน
อยู่นี่แหละ
เนี่ยเนาะ จิ้มเหมือนยาหอม เนี่ย
ติดปาก มันคือว่าผัดเผ็ดมันก็ต้องออกเผ็ดได้จังเลยเนาะ
ถ้ามีไปไทยสดยิ่งเผ็ดกว่านี้
อันนี้มันมีแต่ไทย
บ่าวเหนือชอบแคะหัว หัวไก่ หัวปลา อร่อย หอมดิ
ก้าง
แบบนี้ก็ไปกินพรุ่งนี้ตอนบ่าย มันอุ่นเนาะ ในการทำงานเนี่ยเนาะ เพราะเวลามันมีน้อย
ทำกับข้าวกินวันพรุ่งนี้เที่ยงก็ต้องเฮ็ดวันยามมื้อแลง เป็นบางวันเนาะ
ถ้าหมดก็คือหมดก่อน ใบมะกรูดด้วยหอม อยากได้มือ แต่อยากแค่
ไอ้จะกินยังมันหัวปลาดุก
มันดีด้วย โอ้โห วันนี้
หัวปลานี้กับใครอยู่ มันอยู่โพงแก้มมันก็มีเนื้อมีอย่างอยู่ หัวปลาดุกนี่ดิ เขากินก้างปลาก้างหยังดู เขาว่าจะเอาไปให้หมา ทุกอย่างก็ไม่ให้กินเนาะ ไม่ให้กินก้างปลา ไม่ให้กินกระดูก
เหลือตัวเดียวล่ะ แม่มันแล่นวิ่งหายไปไหนมุ
แม่นออกกำลังกายหายแล้ว
เฮ้ย ตายแล้วเนาะ เกาหลีก็ซ้ำกินหมา เออ
มันเหลือ
เหลือตัวเดียวได้
จากหน่อยหน้าฮ้อนในงานเข้าหรอก ได้ย่างพาหมาออกกำลังกาย แต่แกซื้อเชือกเตรียมไว้ให้แล้ว
อร่อย แล้วนี่กินข้าวน้อยๆ เดียวจ้ะ กินขนมปังเลย
ขนมปังลายเพิ่ม
อร่อย ผัดเผ็ดปลาดุกสมุนไพรสูตรสาวอีสาน อร่อย อร่อย ครับผม ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ช่วยกดซับสไครบ์ให้บ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะครับ คลิปหน้ามาดูกันครับ มันมีอย่างเนาะ ครับผม ช่วยกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ